กลับมาคุยกันต่ออีกช่วงหนึ่งของรายการฟ้าใส by Siriwan นะคะ 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีกับคนรุ่นใหม่กับ SME กับ Startup วันนี้เป็นน้องคนหนึ่งที่มีโอกาสคุยกันปีกว่าๆและในรายการที่เคยทำ Startup to Growth น้องชื่อ อั๋นชื่อจริงคือพิพัฒน์เขาเป็นใครแล้วทำไมวันนี้เขาต้องมาสวัสดีค่ะอั๋น
สวัสดีครับพี่ปุ้มครับแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนๆรายการฟ้าใส by Siriwan นะครับก็ผมนะครับพิพัฒน์นะครับก็จริงๆถามว่าเป็นคนใน ทั้งสองฝั่งละกันทั้งฝั่ง SME แล้วก็ฝั่ง Startup เลยละกันนะครับก็เดี๋ยวนี้ขออนุญาตพูดนะครับแนะนำตัวในฝั่งของSME ก่อนละกันนะครับก็ปัจจุบันนะครับผมก็เป็น CEO บริษัทวิศวะคอร์ปอเรชั่นนะครับก็คือเราทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตซอฟต์แวร์หรือที่เรียกว่า software house นะครับให้กับสตาร์ทอัพให้กับบริษัทแล้วก็ภาคเอกชนต่างๆครับโดยเราเป็นคอนเซ็ปต์ว่าถ้าเกิดจะคิดทำแอปก็ให้คลิกวิศวะครับปัจจุบันก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมา 5 ปีแล้ว นะครับก็เจอเรื่องราวมากมายนะครับแล้วก็ ในงานอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นในงานของเพื่อสังคมนะครับผมก็เป็นรองนายกสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทย นะครับแล้วก็มีการจัดอีเวนต์ต่างๆนะครับเพื่อส่งเสริมคนอาชีพโปรแกรมเมอร์นะครับเช่นการพาโปรแกรมเมอร์ไปทัวร์บริษัทต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งการจัดนะครับคอร์สฟรีคอร์สอบรมฟรีให้กับสตาร์ทอัพที่แบบเป็นคนที่มีไอเดียแล้วก็อยากจะเริ่มนะครับทำธุรกิจสตาร์ทอัพนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมก็จัดอย่างเงี้ยมาประมาณ5รุ่นละนะครับมีสตาร์ทอัพเกิดใหม่เนี่ยครับในผ่านโครงการผมประมาณ48ราย นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ครับที่จะมาคุยกันในวันนี้คือผมเองก็ไปก่อตั้งสมาคมใหม่ขึ้นมานะครับเป็นสมาคมสำหรับผู้ประกอบการเทคโนโลยีดิจิทัลโดยเฉพาะครับผมพี่ปุ้มฮะ
สมาคมล่าสุดที่เพิ่งจะโชว์ใบไปหมาดๆว่าผ่านการอนุมัติแล้วต้องบอกว่ารู้จักอันในมิติของคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์คนเขียนโปรแกรมแล้วก็อยู่สมาคมซอฟต์แวร์วันนี้เนาะถ้าพูดถึงคอมพิวเตอร์เขาก็จะแบ่งเป็นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์
ครับ
peopleware แต่จริงหัวใจที่การขับเคลื่อนจริงๆก็อยู่ที่คนนี่แหละแล้วคนก็ต้องอะไรนะ reskill upskill เยอะแยะไปหมดอันครับสมาคมใหม่ชื่ออะไรนะแล้วทำไมถึงตั้ง
ครับ ครับพี่โปรแวร์ครับ จริงๆชื่อเต็มๆของเรานะครับชื่อสมาคมการค้านะครับ ผู้ประกอบการเทคโนโลยีดิจิทัลครับผมซึ่งสมาคมนี้เนี่ยเราตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อส่งเสริมนะครับและช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ดิจิทัลนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยก็เข้ามาสู่อุตสาหกรรมนี้มากขึ้นเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราเข้าสู่ในยุคของ digital transformation เต็มตัวแล้วนะครับหลายธุรกิจเนี่ยที่เป็นแบบเหมือนกับ traditional ตอนนี้ก็ปรับมาสู่ยุคโลกดิจิทัลอย่างเต็มที่ นะครับซึ่งตรงนี้เราต้องการกำลังคนเยอะมากนะครับแล้วก็ปรากฏว่าผลที่เราเจอคือเมื่อมีการปรับตัวขึ้นมาปุ๊บเนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็ มีมามากขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะคนอาจจะไม่พร้อมคนอาจจะไม่มีความรู้ในการที่จะพัฒนาซอฟต์แวร์หรือการบริหารจัดการแพลตฟอร์มที่สร้างขึ้นมา ครับผมซึ่งจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกว่าสมาคมเนี่ยจุดเริ่มต้นเกิดจากปัญหา นะครับก็ในช่วงปีที่แล้วครับพี่ปุ้มครับก็มีการได้ชวนนะครับเพื่อนๆที่ทำธุรกิจประเภทเดียวกันทั้งสตาร์ทอัพนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการทำ software house ต่างๆเนี่ยมาพูดคุยกันไปช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง up to date กัน นะครับแล้วเราก็เลย list ปัญหาต่างๆออกมาว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่เราสามารถที่จะช่วยแก้ไขได้ นะครับ
การรวมกลุ่มกันสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นชัดเราได้ยินอยู่เสมอว่าถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการเพียงรายเดียวคุณมีปัญหาคุณแก้ของตัวคุณคนเดียวกับคุณมีเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมทางเนาะเพราะฉะนั้นการจัดตั้งการรวมกลุ่มเนี่ยถือว่าการสร้างพลังแหละและเมื่อรวมกลุ่มกันขับเคลื่อนทำธุรกิจ
นะครับ
จุดประสงค์ที่มาเนี่ยเจอ pain point อะไรถึงต้องตั้งสมาคมอันนี้อ่ะ
จริงๆจะบอกว่าอ่านคนเดียวก็ไม่ได้นะครับตอนนี้มีปัญหาอย่างเช่นการส่งมอบงานไม่ได้เลยก็แล้วแต่เนี่ย อันต้องพูดตรงๆว่าอันมองไม่เห็นใครเลย <laughs> ในนาทีนั้น นะครับเราจะปรึกษาคนนู้นคนนี้หรืออะไรเงี้ยมันก็ ถ้าเกิดเป็นต่างวงการกันมันก็ไม่มีใครเห็นอกเห็นใจเรานะเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะช่วยเราแก้ปัญหาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยตั้งสมาคมนี้ขึ้นมาโดยเริ่มจากปัญหา common pain point ของทุกคนว่าใครมีปัญหาเราก็ list ออกมาครับข้อที่หนึ่งเลยครับที่เราเจอปัญหาบ่อยที่สุดเลยก็คือ เวลาเราส่งมอบงานให้ลูกค้าทีไรเนี่ยเราทะเลาะกับลูกค้าทุกทีเลย
อ้าว <laughs> จะเก็บตังค์เขาจะส่งมอบเขาแล้วไปทะเลาะกับเขาเกิดอะไรขึ้นคะ
ทีนี้เราต้องมองในสองมุมครับในมุมของผู้ว่าจ้างงานก่อนเนาะผู้ว่าจ้างงานอย่างเราเป็นเจ้าของเงินเนี่ย เวลาเราลงทุน invest อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็อยากจะให้มันคุ้มทุนมากที่สุด นะครับพอเราจะ invest ปุ๊บอะไรเราขอได้เราก็จะขอเพิ่มอันนี้อยู่ใน scope งานนะอันนี้ต้องอยู่ด้วยสิไม่ทำสิ่งนี้ขึ้นมาล่ะ ในส่วนของผู้รับจ้างงานครับรับเหมาอย่างพวกเราเนี่ยครับก็ ต้องคอยป้องกัน protect ไม่ให้งานเนี่ยเวลาเราทำลงทุนไปแล้วเนี่ยมัน over budget ทีเนี้ยปัญหาของมันจะเกิดขึ้นตอนเมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อ demand และ supply มันไม่เท่ากันมันไม่ตรงกัน
<laughs>
ถูกไหมครับพอไม่ตรงกันปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดปัญหาแหละเช่นโอเคคุณต้องทำสิ่งนี้ก่อนนะคุณถึงจะเก็บเงินเราได้นะจริงๆถามว่ามันเป็นแค่องค์การอย่างเดียวไหมผมว่าเป็นทุกที่แหละฮะแต่ว่า
ค่ะ
เราเจอปัญหาเนี้ยกันเยอะมากครับใน วงการของไอที นะครับแล้วพอมันมีเกิดขึ้นมาบางคนก็ยอมความกันไปเช่นแบบโอเคทำให้ก็ได้ อย่างโปรเจกต์นี้ยอมขาดทุนก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับหรือ ถ้ามีปัญหามากๆอย่างเช่น ต้องขึ้นลงขึ้นศาลอย่างเงี้ยนะครับปัจจุบันเนี่ยเรายังหาทนายความ นะครับที่อาจจะมีอยู่นะครับปัจจุบันเนี้ยแต่ว่าเราไม่มีคนที่แบบเรานึกขึ้นออกเลยว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีปัญหาเราควรจะติดต่อใคร ใครจะมาช่วยเราได้บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่า
อืม
อ่ะแล้วทำยังไงล่ะที่เราจะไม่ให้เกิดปัญหานี้จริงๆมันควรจะตัดไฟแต่ต้นลมตั้งแต่การออกสัญญาหรือเปล่าบางที่ยังไปก๊อปปี้สัญญาจากอินเทอร์เน็ตเอามาใช่ไหมฮะไปก๊อปปี้สัญญาจากอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็มาแก้ไข
อ๋อ
หรือใช้คำพูดที่ไม่ถูกเพราะว่าเราเป็นโปรแกรมเมอร์เนาะเราเป็น
ค่ะ
developer อย่างเงี้ยเราก็แก้ไขไม่ถูกเราจะเขียนไม่ถูกจุดหรืออะไรเงี้ยการที่เรามีทนายความด้านดิจิทัลโดยเฉพาะหรืออะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ ค่ะ อืม
อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถประกอบธุรกิจได้ง่ายขึ้นและราบรื่นมากยิ่งขึ้น นะครับประมาณนั้น
อืม พอพูดถึงตรงนี้เห็นแวบๆขึ้นมาเลยแหละว่าทุกอาชีพก็เวลาทำธุรกิจมันจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่แล้ว และปัญหาก็จะเกิดระหว่างผู้ซื้อผู้ขายหรือผู้จ้างกับผู้รับจ้าง ทีนี้พอเจอปัญหาแบบเนี้ยกฎหมายที่ก่อนหน้านี้คนที่เขาเรียนทนายเนาะพี่ปุ้มเดาเล่นๆว่าก็จะมีสาขาไปเหมือนกับทุกอาชีพแหละ แต่ในขณะเดียวกันทนายที่เก่งเรื่องของดิจิทัลยังไม่ค่อยได้เห็นชัดเจนนะ ก็คงจะมีแหละเนาะเหมือนยุคแรกๆที่เขาบอกว่าอะไรนะคนไทยที่เรียนรู้เรื่องทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ intellectual property หายากมากๆ แล้วท่านที่เป็นอธิบดีคนแรกของกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยถือเป็นคนไทย1ใน2หรือ3คนด้วยซ้ำไปที่จบด้านนี้มาจากต่างประเทศ ไม่แปลกใจเพราะเทคโนโลยีเริ่มที่ต่างประเทศ เริ่มที่ฝั่งตะวันตก วันนี้จีนเองก็ก้าวหน้าเยอะมาก จีนมีทรัพย์สินทางปัญญาเทคโนโลยีเยอะมาก ก็คงจะต้องมีนักกฎหมายทนายความแบบนี้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ ทีนี้พอเกิดการรวมกลุ่มแบบนี้ เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ของสมาคมนี้อยากให้เห็นอะไรอยากให้เกิดอะไรนอกจากการช่วยกันแก้ปัญหาแล้ว
ตอนนี้ก็มีหลายส่วนครับที่ช่วยกันแก้ปัญหา ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ผม mention เมื่อกี้มาครับ เราก็จะข้อที่หนึ่งเลยคือทางเราเองเนี่ยเราจะพยายามจะติดต่อทนายความที่มีความรู้ความเข้าใจด้านดิจิทัล โดยเราจะต้องเอาทนายความที่พี่ทนายความเหล่านี้เข้ามา train นิดนึงก่อนว่าศัพท์เฉพาะต่างๆเนี่ยมันคืออะไร รวมถึงการสร้างมาตรฐานของสัญญาขึ้นมานะครับ ว่าการส่งมอบในแต่ละงวดงานเนี่ยควรใช้ภาษาอะไรเพราะภาษาไทยเรามันตีความหมายได้กว้างมาก ถูกไหมครับพอถ้าเป็นภาษาของต่างชาติเนี่ยมันอาจจะมีคำที่ลงตัวมากกว่าภาษาไทยของเราภาษาไทยเราตีความหมายกว้างๆนะครับ ก็คือเรามีเรื่องของมาตรฐานของสัญญา แล้วก็ในเรื่องของการหาทนายความที่มีความที่เป็น specialist ด้านดิจิทัลโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งจริงๆผมติดต่อไว้เรียบร้อยแล้วครับว่ามีท่านไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เราคงจะเอาท่านเหล่านี้มาคุยกันว่ามีจุดไหนยังไง แล้วเกิดว่าเพื่อนสมาชิกมีปัญหาปุ๊บเนี่ยก็สามารถติดต่อทนายความท่านนี้ได้นี่เป็นต้นเขาไม่ต้องไปนั่งเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ว่าเอ๊ะติดต่อใครได้บ้าง เพราะส่วนใหญ่เราติดต่อทนายความก็ปากต่อปาก แล้วพอเราเริ่มต้นพอคุยทนายความปุ๊บเนี่ยก็ต้องนับหนึ่งใหม่หมดเลยถูกไหมฮะ
ค่ะ นี่เป็นเหตุผลที่รู้สึกว่าพออันโพสต์ภาพว่าตอนนี้สมาคมจัดตั้งเสร็จแล้ว
ครับ
เห็นคนมากดไลค์รัวๆเยอะมาก แล้วก่อนหน้านี้ก็มีการทำกลุ่มสตาร์ทอัพเป็นการแก้ปัญหาที่คนคิดงานเนาะก็จะคิดงานเป็นทำงานเป็น แต่เวลาขายงานไปแล้วเกิดปัญหาติดขัดเนี่ย แล้วข้อตกลงสัญญาอาจจะเป็นภาษากฎหมายอะที่คนทำไอทีคนทำเทคโนโลยีก็ไม่ได้เรียนไม่ได้ใส่ใจเรื่องกฎหมายด้วยแหละ เพราะไอ้ที่เรียนอยู่ไอ้ที่ต้องทำอยู่ก็ครีเอทีฟกันแต่อยู่ตลอดเวลาในการคิดซอฟต์แวร์ใหม่ๆ ถามต่อเลย คิดว่าพอมีตรงนี้เกิดขึ้นจะทำให้การขยายตัวของธุรกิจสตาร์ทอัพเป็นไปในแบบไหนอะในมุมที่อันมองไว้
จริงๆทั้งสตาร์ทอัพแล้วก็ทั้งในส่วนของSME ละกันเนาะ Software House นะครับอันนี้ณตอนนี้สมาคมอาจจะไม่ได้โฟกัสแค่สตาร์ทอัพอย่างเดียว แต่ผู้ใดก็ตามที่แบบมีทั้งแพลตฟอร์มของตัวเองนะครับการธุรกิจด้านดิจิตอลไม่ว่าจะเป็น digital marketing ก็ดี UX UI Designer ก็ดี เหล่านี้ครับก็คือสามารถที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกของสมาคมนี้ได้หมดเลยนะครับ ทีนี้นอกจากปัญหาที่
อืม
mention ไปเมื่อกี้ครับ อีกปัญหาหนึ่งที่เป็นแบบที่สองก็คือเรื่องกำลังคนครับ ซึ่งอันเคยพูดเคยได้มีโอกาสพูดเรื่องนี้กับพี่ปุ้มไปรอบหนึ่งแล้วเนอะเมื่อตอน2ปีที่แล้วเรื่องของกำลังคนดิจิตอลตอนนี้ นะครับ SME แล้วก็สตาร์ทอัพในปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเป็นขนาดเล็กเนี่ยเราไม่มีแรงไม่มีกำลังพอที่จะไปแข่งกับบริษัทเจ้าใหญ่ นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ น้องจบมาใหม่เนี่ย25,000ทำงานไปได้สักพักหนึ่งโดนละ2เท่าก็มี พอย้ายงานย้ายสาขาไปนะครับ ก็อาจจะเพิ่ม2เท่าจากบริษัทใหญ่ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราทำให้เราเนี่ยในระบบที่เป็นสตาร์ทอัพหรือ
ค่ะ
SME เนี่ยนะครับ ก็ขาดกำลังคน นะครับขาดกำลังคนในการตรงส่วนนี้
อืม ค่ะ
ทีนี้ต้องย้อนกลับมาก่อนว่าทำไมถึงต้องแย่งตัวกัน ก็เพราะว่า ภาคปกติเนี่ยภาคจากมหาวิทยาลัยเนี่ยเราผลิตกำลังคนด้านนี้ไม่เพียงพอ พอเรากำหนด
ค่ะ
สร้างคนกำลังคนส่วนนี้ไม่พอเนี่ยก็เกิดการแย่งตัวกันเกิดขึ้น
อืม
นะครับ แข่งกันด้วยอะไรบ้างแข่งกันด้วยเงินเดือนที่มากกว่า นะครับแข่งด้วยสวัสดิการที่ดีกว่า
ค่ะ
แน่นอนครับว่าถ้าเกิดเป็นสตาร์ทอัพ
ค่ะ
SME เนี่ยเราคงไม่มีแรงพอที่จะไปสู้กับตรงนี้นะครับก็
อืม
เลยกลายเป็นปัญหาต่อมา เราก็มีมาตรการในการแก้ไขปัญหาที่เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็คืออย่างเช่น
ทำยังไง
อันทำระบบเรียกว่า internship โปรแกรมมาเลย
ค่ะ
คืออันมองอย่างนี้ครับพี่ปุ้มครับ ในปัจจุบันนี้น้องที่จบด้าน IT อ่ะเราแย่งตัวกัน แทบจะไม่มีตลาดแล้ว
ค่ะ
แต่น้องที่เป็น
อ่า
non IT ปัจจุบันเนี่ยที่จบมาเป็นหลายแสนคนเนี่ยต่อปีเนี่ยกลับ
เหลือเยอะเลย
ตกงาน ใช่ตกงานหางานกัน
เออ ค่ะ
จริงๆมันคือความต่างเขาคือแค่โอกาสที่ต่างกัน คนหนึ่งมีโอกาสได้เรียน IT คนหนึ่งมีโอกาสได้เรียน IT
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่ทำให้มันเร็วที่สุดและ quick ที่สุดเนี่ยก็คือการที่เอาน้องที่เป็น non IT เนี่ยสามารถมีโอกาสได้ฝึกงาน นะครับฝึกงานกับบริษัทที่เป็นบริษัทดิจิทัล
ค่ะ
เราก็เลยคุยกันในเพื่อนสมาชิกนะครับว่าจากนี้ไปนะถ้าเกิดว่าเราเปิดทำสมาคมขึ้นมาแล้วเนี่ยเราอยากให้น้องๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะ
อ่า
ฝึกงานกับบริษัทเราได้เราอาจจะมีcriteria รอไว้ว่าประมาณนี้1 2 3ที่พี่จะสัมภาษณ์นะถ้าเกิดน้องสัมภาษณ์ผ่าน น้องสามารถเข้าโครงการของเราได้6เดือน
ค่ะ ค่ะ
หลังจาก6เดือนเนี่ยถ้าน้องเรียนจบแล้วเนี่ยเราก็จะมีใบ cert ตัวหนึ่งให้ ออกมาให้น้องเนี่ยสามารถที่จะสมัครงานนะครับเป็น
ค่ะ
IT people ให้กับ
อ่า
บริษัทสมาคมได้ และผมเชื่อว่าพอคนเราเนี่ยเริ่มมีโปรไฟล์การทำงานจริงแล้วเนี่ย วุฒิปริญญาในมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะถูก consider น้อยลงไป
เออเนาะ
ในความคิดผมนะ เนี่ยคือสิ่งที่ทางสมาคมเราเนี่ยทำได้เร็วที่สุดแล้ว
เออ
นะครับแล้วในเฟสต่อไปอาจจะเป็นเรื่องของการทำคอร์สออนไลน์หรืออะไรก็ว่าไปแต่ตอนนี้ถ้าเกิดมารอสิ่งนี้มันอาจจะช้าเราก็เลยทำแบบนี้ปุ๊บแล้วก็เร็วแล้วซึ่งปัจจุบันนี้นะครับพี่ปุ๊บมีน้องหลายๆคนเนี่ยมีของแต่ไม่มีโอกาสได้โชว์ฝีมือ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ นี่
บริษัทก็ไม่รับนึกออกไหมครับเพราะว่าเขาไม่มี
ค่ะ
portfolio ไม่มีอะไรแต่เขาอะมีความรู้นะมีนู่นนี่นั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับเราก็เลยมองว่าเราเปิดโอกาสตรงนี้แล้วมันก็เร็วแล้วเราก็เป็นการตอบปัญหาแก้ไขปัญหาทั้งหนึ่งกำลังคนที่เราขาดกับสองก็คือน้องๆก็เนี่ยได้มีโอกาสได้มีงานทำด้วยเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่ดีและสิ่งที่เราคิดว่าเร็วที่สุดมาฝึกงานไม่ได้ไม่มีเงินเดือนนะครับก็มีให้นะครับอาจจะมีส่วนหนึ่งเพื่อเป็นค่าตอบแทนด้วยนะครับก็แลกเปลี่ยนกันไปครับผม
ค่ะ ดี ค่ะ ค่ะ น่าสนใจเนอะสมแล้วที่วันนี้เราเกิดสมาคมการค้าผู้ประกอบการเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะซึ่งตรงเนี้ย
ครับเรียกสั้นๆว่า DTE ก็ได้ครับ DTE ก็ได้ฮะสั้นๆ
ไม่เป็นไรสมาคมใหม่เราต้องเรียกชื่อเต็มๆก่อนคนจะได้ชินหูนะเดี๋ยวไปย่อ DTE คนงงเพราะตัวย่อในประเทศไทยเยอะมากอยู่แล้ว
<laughs> ครับครับ ครับ
แล้วก็วันนี้เราได้คุยกับคุณพิพัฒน์ พิเชฐจำเริญชื่อนี้เดี๋ยวหน่อยต้องจดจำกันได้มากขึ้นเพราะส่วนตัวพี่ปุ้มเชื่อว่าคนฟังที่เป็น SME ก็ต้องปรับตัวเอง transformation มาใช้เทคโนโลยีก็จะเข้ามาเป็นสมาชิกได้สมัครสมาชิกแพงไหมเนี่ย
ตอนนี้เราเก็บปีแรก 3,000 บาทครับแล้วเกิดว่าอยู่แล้วถูกใจรู้สึก happy ก็ปีต่อไปเป็น 5,000 บาทครับเราช่วยในปีแรกครับผม 3,000 ครับ
สมัครได้ยังไงถ้าสนใจเนี่ย
ตอนนี้ก็คือเข้าไปที่ Facebook ครับแล้วก็ /DTE Association ครับผม เราก็จะมีลิงก์ให้สมัครที่หน้า Facebook เลยครับ
เราให้น้องขายของแล้วกลับมาประเด็นตรงนี้ต่อที่น้องพูดเอาไว้ว่าการพัฒนาคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ทั่วโลกเจอการดึงตัว talent การให้ค่าตอบแทน SME หรือ Startup ที่เพิ่งเริ่มใหม่ๆแน่นอนเงินทุนย่อมน้อยกว่ารายใหญ่เนาะเขาก็จะแบบพอเราเริ่มทำให้คนบางคนเก่งขึ้นมาก็ถูกซื้อตัวถูกซื้อตัวในขณะเดียวกันยักษ์ใหญ่เอง
ครับ
Big Tech ต่างประเทศเขาก็หนักเพราะเขาบอกว่าคนลาออกจาก Amazon ก็เยอะมาก Google เองก็มีคนลาออก ก็มีบริษัท tech ใหม่ๆเกิดขึ้นน่ะ disrupt on disrupt ที่เราพูดกัน ในขณะล่าสุดเนี่ย Google ก็ประกาศว่าต่อไปนี้พนักงานจะไม่ได้มีแค่วันลากิจลาป่วยแต่จะมีลาพักจิตใจด้วยเป็นวันลาล่าสุดใหม่ที่เพิ่มมากขึ้น
อืม
สิ่งเหล่านี้แหละค่ะจะทำให้เราเห็นชัดเจนเลยว่า อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกใบนี้เนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะสิ่งที่เราต้องยอมรับและก็ตระหนักมากๆก็คือว่าการเตรียมตัวให้พร้อมกับความท้าทายที่เกิดขึ้นตลอดเวลาถามอันต่อเลยค่ะว่าพอไล่มาถึงตรงนี้แล้วกับเวลาที่เรามีอยู่บอกการสมัครสมาคมก็บอกไปละ อันมองยังไงว่าปัญหาของคนที่ใช้เทคโนโลยีกับทำธุรกิจที่ต้องใช้เทคโนโลยีสิ่งที่จะต้องเรียงอันดับปัญหาสัก3ปัญหาเขาจะเจออะไรบ้าง
ถ้าเป็นในแง่ของ เขาเรียกอะไรนะของผู้ใช้เทคโนโลยีแล้วกันนะครับ ปัญหาที่หนึ่งเลยก็จะเจอก็คือหนึ่งคือเขาต้องปรับตัว อันนี้มองมุมอันนี้อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยครับเราเข้าสู่เว็บ 3.0 เนอะนะครับเรามีการ connect wallet เกิดขึ้นในสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเราคือบางท่านเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราต้องแบบว่าสมัครทางอีเมล Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับในการ sign up ต่างๆ แต่ปัจจุบันเนี่ยพอเป็นเว็บ 3.0 ปุ๊บเนี่ยเป็นการ connect wallet คำถามคือณปัจจุบันถ้าเกิดไม่มีใครมาบอกว่าต้องทำอะไรยังไงเนี่ยผมว่ามันก็มีหลายคนที่ทำไม่ได้เหมือนกัน นะครับฉะนั้นทุกคนเนี่ยต้องปรับตัวตามนะครับปรับตัวตามในส่วนนี้ด้วยฉะนั้นเนี่ยพอมันเข้าสู่กลางเข้าสู่ผ่านจากเว็บ 2.0 มาเป็น 3.0 ปุ๊บนะครับก็ต้องเปลี่ยนหลายอย่างแม้ทั้งการลงทุนหรือการใช้จ่ายเงินในโลกของฟินเทคเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็มาเป็นบล็อกเชนมาเป็นคริปโตเคอเรนซีกันมากขึ้นนะครับในคริปโตเคอเรนซีก็มีหลาย chain ถ้าโอนเงินผิด chain ก็หายไปเลย นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลความเป็นส่วนตัว ต่างๆเนี่ยเพราะปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นโซเชียลเนี่ยข้อมูลเราเนี่ยสามารถที่หลุดไปแล้วก็สามารถนำสืบต่อจนถึงหลายๆข้อมูลที่อันตรายได้ความหมายอันตรายหมายความว่าถ้าเขาเอาข้อมูลส่วนนี้ไปใช้ปุ๊บ ไม่แน่เงินอาจจะหายอยู่ดีเงินก็หายไปโดนโอนไปโดยไม่รู้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ในฝั่งของผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับผมว่าตอนนี้มันต้องอัปเดตตลอดเวลาเชื่อไหมครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยอันโดนลูกค้ามาติดต่อเนี่ยให้ทำอะไรมากที่สุดเลยใน ซอฟต์แวร์เขาอัน ออกเหรียญของตัวเอง ทุกคนอยากจะออกเหรียญของตัวเองอยากจะออกเหรียญคริปโตเคอเรนซีของตัวเองอย่างเช่นถ้าเกิดเขาชื่อบริษัท A เขาอยากจะออกเหรียญชื่อ A B C อย่างเงี้ยฉะนั้นในฐานะผู้ผลิตอย่างอันเนี้ยครับอาจจะต้องพยายามพัฒนาแล้วก็อัปเดตตามนะครับเพื่อจะไม่ให้หลุดเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ให้หลุดจากเทรนด์ตรงนี้ออกไป ครับฉะนั้นการที่เราต้องพัฒนาตามปุ๊บแปลว่าคน peopleware นะครับที่ปุ้มบอกเนี่ยก็ต้องพัฒนาตามด้วยเช่นกันไม่งั้นเนี่ยอันก็กลายเป็นบริษัทล้าหลังไปเลย นะครับก็นี่แหละครับก็จะเป็น3เรื่องที่คิดว่าเป็นจุดที่นะครับอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคนะครับเมื่ออยู่ในโลกณปัจจุบันตอนนี้ นะครับ
เราเห็นอย่างหนึ่งเลยเนาะว่าโลกเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะเราถึงเห็นตัวกลางในการที่เรียกว่าเงินเนี่ยเปลี่ยนมาตลอดตั้งแต่ระบบแลกเปลี่ยนสินค้ากันอาจจะไม่ตรงใจเราก็มีตัวกลางเป็นตัวแทนที่เรียกว่าเงินเดินยืนยาวมาจนถึงวันนี้ระบบทุกวันนี้ที่เราใช้กันเรียกว่า Fiat Currency ก็คือเป็นแบงก์เป็นเหรียญแล้วก็จะมีระบบสถาบันการเงินธนาคารทั้งหลายเข้ามาเกี่ยวข้อง มีทั้งเรื่องของอะไรนะการใช้ระบบหลายๆระบบที่ทำให้เศรษฐกิจของโลกเนี่ยปรับเปลี่ยนหรือเคลื่อนหน้าไปได้ถามอันต่อเลยค่ะในเวลาที่มีอยู่อีกประมาณ10นาทีเนี่ยถ้าอยากให้ความรู้คนฟังที่ฟังฟ้าใส by ศิริวรรณที่ 102.5 แล้วก็อีก30กว่าสถานีในเครือรวมทั้งช่องทาง YouTube Facebook โซเชียลมีเดียเยอะเลย TikTok Twitter แถมเรามีผู้ชมในโลกเมตาวันนี้เข้ามาชมจำนวนมากกว่าทุกวันแสดงว่าหัวข้อวันนี้โดนใจคนที่อยู่ในโลกอนาคต อันเห็นอะไรในอนาคตถึงต้องรีบจัดตั้งสมาคมตรงนี้แล้วอะ
อันข้อที่1นะครับที่เราอยากจะตั้งสมาคมนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะเราอยากให้ ผู้ว่าจ้างงานคนที่จะเป็นเจ้าของซอฟต์แวร์เจ้าของแพลตฟอร์มในอนาคตเนี่ยนะครับมี ภาษาเดียวกับผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ ง่ายๆมันคือเป็นโลกที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกันถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยเกิดว่าเรายังอยู่บนความที่ไม่เข้าใจกันเนี่ยผมว่าเราจะเดินไปข้างหน้ายาก นะครับผู้พัฒนาซอฟต์แวร์กับผู้ เขาเรียกอะไรผู้ที่เป็นเจ้าของซอฟต์แวร์เนี่ยผมว่าถ้าเกิดเขาไม่มีความรู้ในการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยมันก็จะลำบากครับเราเลยอยากให้นะครับว่าที่นะครับอาจจะเป็นสตีฟ จ็อบส์อาจจะเป็นมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กในอนาคตเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาได้มีทักษะนะครับในการบริหารจัดการทีมเมื่อไหร่ควรจะ recruit โปรแกรมเมอร์ของตัวเองเมื่อไหร่ควรจะจ้างนะครับงานเท่าไหร่ถึงจะออกมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อได้เชื่อไหมครับพี่ปุ้มว่าหลายๆคนเนี่ยในวันแรกเนี่ยอยากจะมีทุกอย่างเลยในแอปพลิเคชัน อยากจะมีทุกอย่างในแพลตฟอร์มของตัวเองแล้วสุดท้ายมันคือ fail เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ deliver ทุกอย่างใน day one ได้ อะไรพวกนี้ครับมันจะเป็นทักษะเป็นทักษะเป็นความรู้ที่เราต้องใช้ในการบริหารจัดการนะครับแพลตฟอร์มของเราแล้วผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีแพลตฟอร์มนะครับเกิดใหม่ในประเทศไทยเยอะมาก นะครับแล้วก็ในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็มีความ advance มากอย่างเช่นเรียนเมื่อกี้ครับก็อาจจะมีการ connect wallet นะครับทางแพลตฟอร์มมีเหรียญของตัวเองเกิดขึ้นนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งพวกนี้เหล่านี้เนี่ยจำเป็นต้องมีทักษะในการที่จะพัฒนาตรงนี้ด้วย ครับฉะนั้นในมุมมองในอนาคตเราจะเจอมาร์คเบอร์2จ็อบเบอร์4อะไรก็แล้วแต่มากในประเทศเราครับผม
ค่ะ ค่ะ เราอาจจะเจอมาเฟียแบบ PayPal ที่เขาเรียกกันเนาะ
ก็ขอให้มีครับก็อยากให้มีเหมือนกัน
ก็คือ <laughs> หรืออะไรหลายๆอย่างเพราะว่าส่วนตัวพี่ปุ้มมีโอกาสคุยกับน้องๆที่ทำสตาร์ทอัพก็จะเจอว่าจะโดนบริษัทใหญ่ take ไปซื้อไปทั้งที่บางทียังไม่ได้อยาก exit อันนั้นก็เป็นปัญหาหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันเราก็เห็นระบบออกมารองรับอย่างกลต.หรือว่าตลาดหลักทรัพย์บ้านเราก็พยายามเปิดอะไรนะตลาดในการระดมทุนของสตาร์ทอัพแบบใหม่ๆแต่
อืม
2-3 ปีที่ผ่านมานี้เราเห็นสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศ lead นำในเรื่องการเงินก็มีบริษัทที่ชื่อว่าบริษัท SPAC SPAC ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นทางลัดของสตาร์ทอัพเข้าตลาดหลักทรัพย์ คือพูดง่ายๆ กลไกตรงนี้เรายอมรับความจริงว่าระบบเงิน QE ที่พิมพ์มาเยอะท่วมโลกก็ถูกแจกจ่ายไปในสินทรัพย์ต่างๆที่มากขึ้นด้วยนะเราไม่รู้หรอกว่าอันไหนจะเดินต่ออันไหนจะล้มหรืออันไหนจะไปในขณะเดียวกันการทำธุรกิจก็ยังต้องใช้เงินในการแลกเปลี่ยนกันเมื่อกี้อ่านแล้วก็เลยบอกว่าวันนี้ลูกค้าหลายๆคนที่เข้ามาพูดคุยจากเดิมเราแค่เขียนโปรแกรมหรือทำซอฟต์แวร์
ครับ แอป
support งานของเขาอาจจะเป็นงานหลังบ้านหน้าบ้านก็ตามเนี่ยกลับกลายมีความต้องการเพิ่มขึ้นนั่นก็คือต้องการคำว่าแพลตฟอร์มและไม่ได้จบแค่แอปแอปหนึ่งแอปใดหรือถ้าแอปเดียวก็ต้องโอ้โหรวบรวมสารพัดสิ่งเข้ามา เราเลยเห็นอะไรนะคำว่าโทเค็นคำว่า coin โอ้ได้ยินเยอะแยะไปหมดจนบางทีเราก็งงว่าตกลงเนี่ยชีวิตเราวันนี้อะไรคือเราใช้ได้ก็ถึงอยู่การยอมรับกันด้วยเนาะเมื่อตอนต้นชั่วโมงตอนไป 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาคุณอังที่อยู่ธปท.ที่จีนก็ได้บอกแล้วว่า เงินต้องได้รับการยอมรับต้องมีกฎหมายควบคุมดูแลไม่ใช่อยู่ดีๆจะพิมพ์เท่าไหร่ก็ออกมาได้แม้กระทั่งบิตคอยที่เรากำลังงงๆอยู่เนี่ยเขาก็บอกว่ามีการ fork มีการ halving ปริมาณมันจะลดลงเรื่อยๆ supply demand จนถึงจุดหนึ่งมันจะมีมูลค่าเหมือนทองคำดิจิตอลเราก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายจะเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่แต่ตอนนี้กลับมาเรื่องจริงที่เราอยู่ต่อหน้าต่อตากันระหว่างอันกับพี่ปุ้ม นาทีที่เหลือสำหรับคนที่ทำธุรกิจกี่ปีแล้วนะคะกับการทำบริษัท SME ที่ทำเรื่องการเขียนโปรแกรม
จริงๆอันก็ทำมาประมาณ5ปีแล้วครับบริษัททำมา5ปีแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรอย่างที่บอกนะครับเราเจอทั้งลูกค้าที่น่ารักลูกค้าที่ไม่น่ารัก <laughs> นะครับเจอทั้งโปรเจกต์เล็กโปรเจกต์ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเราก็ปิดมาหมดแล้ว นะครับแล้วก็เราก็หวังว่าครับว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะขับเคลื่อนนะครับประเทศนี้แล้วก็ขับเคลื่อนกำลังคนให้เราเนี่ยไปสู่โลกดิจิทัลอย่างเต็มตัวเหมือนกัน นะครับก็จริงๆวันนี้ก็อยากขอฝากพี่ปุ้มนะครับว่าเดี๋ยวจบรายการวันนี้นะผมจะขอเชิญพี่ปุ้มมาเป็น สมาชิกกิตติมศักดิ์ของสมาคมอย่างเป็นทางการนะครับ
มีไม่เจอกันออกอากาศกลางรายการเลยนะแหมอัน
ขอตรงนี้เลยเหมือนกับขอแต่งงานตรงนี้เลยครับพี่ปุ้ม
Will you marry me ที่เพิ่งจะผ่านวาเลนไทน์เมื่อวาน อันนี้ Will you join with your associate ใช่ไหมกับสมาคมของคุณ
ครับ
ยินดีค่ะ ยินดีถ้าสิ่งที่มีสิ่งที่เป็นมันเกิดประโยชน์กับสังคมส่วนรวมเพราะเราบอกว่าประเทศไทยเองตอนนี้เราก็เจอโอ้โหอะไรนะสภาล่มเลือกตั้งผู้ว่ากทม ต่างประเทศเราก็ได้ยินข่าวยูเครนไม่รู้จะรบจริงรบไม่จริงไม่รู้ เราก็มีมุมมองหลากหลายมุมมองอ่ะแต่เราก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปต้อง reskill up skill ถ้าฟังฟ้าใส by ศิริวรรณคุณไม่ตกเทรนแน่นอนเพราะฉะนั้นในเวลาที่เหลืออยู่ 2-3 นาทีสุดท้ายคนที่อยู่ในวงเทคโนโลยีแบบอันเนี่ยเห็นว่าเทรนอะไรกำลังมาแล้วต้องอยู่แน่ๆเมื่อกี้แอบบอกมาแล้วว่าโทเค็นมาแน่เพราะลูกค้าทุกคนคนทำธุรกิจทุกคนออกมาพูดถึงเรื่องนี้หมดแล้วแล้วยังไงต่อดี
จริงๆไม่ได้แค่ส่วนนี้ครับจริงๆอันอยากให้เน้นไปว่า Deep Tech ครับ Deep Tech เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องพยายามทำครับอันอยากเห็นในอนาคตในเรื่องของนอกจากบล็อกเชนนะครับก็ต้องมีเรื่องของ Metaverse นะครับถ้ามันยังยากไปอย่างน้อยก็ขอมี AR VR สักตัวหนึ่งที่ออกมาทำให้เราเนี่ยสามารถตอบโจทย์นะครับแล้วก็ขับเคลื่อนไปได้นะครับ งาน IT มันไม่ได้มีแค่ด้านเดียวนะครับมันมีอีกหลายๆด้านหลายๆมิติมากมายแต่ก็หวังว่านะครับ ประเทศไทยนะครับจะมี coding นะครับเป็นภาษาที่2ของประเทศอย่างที่เคย เล่าให้พี่ปุ้มฟังไปเมื่อ 2-3 ปีก่อนนะครับเราต้องขับเคลื่อนกำลังคนดิจิทัลให้ได้ครับผม
ในขณะที่จีนสอนเด็กอนุบาล เด็กประถมเขียน coding แล้ว อันพูด
AI แล้ว
<laughs> ถึงมุมที่พัฒนาคนเนาะที่จะรองรับโลกใหม่ๆเมื่อโลกเปลี่ยนความรู้ไม่ทันเราจะหลุดแน่ๆ1 นาทีสุดท้ายอยากบอกให้กำลังใจกับคนที่กำลังหาทางออกทั้ง SME ทั้ง Startup ที่ยังเดินทางหรือใช้เทคโนโลยีไม่ถูกเขาควรคำนึงถึงอะไรแล้วมาสมัครสมาคมนี่แก้ได้ไหมบอกเลยค่ะ
ครับก็คือสมาคมเราครับก็คือถ้าเกิดว่า ทุกวันนี้ทำงานไม่มีปัญหาอะไร ไม่เคยมีปัญหาไม่มีข้อพิพาทใดๆก็แล้วแต่กับสมาคมนี้ไม่เหมาะครับแต่เมื่อไรก็ตามเนี่ยคุณมีปัญหานะครับคุณต้องการเพื่อนร่วมชะตากรรมนะครับต้องการการช่วยเหลือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยสมาคมนี้นะครับก็จะเหมาะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาจอยในสมาคมนี้นะครับตอนนี้สมัครง่ายๆครับที่ Facebook นะครับ .com/dteassociation ครับ ขอบคุณครับผม
เนอะประสบการณ์การทำงานตั้งแต่เรียนจบกี่ปีนะคะ
อันนี้ปัจจุบันนี้ก็โห <laughs> น่าจะเป็น20ปีแล้วครับเยอะแล้วครับปีนี้ก็เข้าเลข4แล้วครับครับผม
20กว่าปีแค่เข้าเลข4ยังเด็กๆยังชิวๆเพราะฉะนั้นยังต้องเรียนยังต้อง learning by doing อีกเยอะเลยเวลาที่เจอความท้อให้กำลังใจกับตัวเองยังไงทิ้งท้ายก่อนลากันไปวันนี้กับรายการฟ้าใส by ศิริวรรณ
ครับก็ถ้าเป็นผมนะครับก็ให้มีเวลาอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นครับแล้วก็เป็นวันที่เราจะละกับทุกอย่างนะครับปล่อยให้ตัวเองนั่งมองท้องฟ้ามองฟังเพลงประกอบไปแล้วก็พยายามซึมซับคนรอบข้างครับผม
สั้นๆ ค่ะ
ขอบคุณครับ
นะมองฟ้าใสๆแล้วก็มาฟังรายการฟ้าใส by ศิริวรรณกันด้วยนะคะ
ไปสิริวัล
ที่ 102.5 แห่งนี้วันนี้ขอบคุณอันพิพัฒน์มากเลยมีโอกาสแวะเวียนมาให้ความรู้พวกเราใหม่วันนี้ลาไปแล้วค่ะหมดเวลาจริงๆไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แขกก็ว้าวเช่นเคยลาไปแล้วนะคะดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ